รายการต่อไปนี้เป็นรายการสำหรับเด็ก ผลิตขึ้นสำหรับผู้ชมในวัย หกถึงสิบสอง ปี
หืมเพิร์ดทายซินี่อะไร
เสื้อครับ
<laughs> สวยใช่ไหมล่ะโอ้ยไม่ใช่
ใช่เออ
ดูดีๆสิพี่เพิร์ดเนี่ย
โอ้ น้องพอซื้อตัวนี้เองโอ้สะอาดเชียวโอ
ใช่ครับสะอาดใช่ไหมล่ะเฮ้โอ้
้โอ้
ย ขยายม่านตาให้พี่เพิร์ดดูชัดๆเนี่ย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 
ขอดูชัดๆหน่อยนะครับ อ๋อสติ๊กเกอร์รูปหัวใจ
ถูกต้องครับนี่พี่เพิร์ดรู้ไหมครับมันหมายถึงอะไร
ไม่รู้ครับ
มันหมายถึงความฮอตในช่วงของวันวาเลนไทน์ค่ะพี่เพิร์ดนี่
อืม
ไม่รู้เลยเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
ทักทายเพื่อนก่อนแล้วกัน สวัสดีครับขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่รายการ Little Cook กุ๊กตัวน้อย
Little Cook กุ๊กตัวน้อยรายการทำอาหาร
ที่ให้มากกว่าความอร่อยครับ
แล้วตกลงสติกเกอร์แล้วทำไมครับ
เดี๋ยวพ่อจะอธิบายให้ฟังนะครับคือสติกเกอร์รูปหัวใจเนี่ยในช่วงวันวาเลนไทน์ใช่ไหมครับถ้าเราชอบใครหรือว่าแบบมีความรู้สึกดีกับใครเนี่ยเราก็เอาไปแปะให้เขาเลย
อืมนั่นแปลว่าที่พอมีสติกเกอร์เต็มไปหมดขนาดนี้เนี่ยมีคนมาแปะให้
ฮะซื้อมาเองหมดเลย
แล้วจะอวดทำไมครับเนี่ยฮะ
แหมก็ ช่วงนี้ใครจะให้ล่ะค่าของมันแพงเนอะ
โอ้ก็แค่ไอ้มันเข้าตีมวันวาเลนไทน์แค่นั้นเอง
ถูกต้องครับ
แต่ไม่ต้องห่วงนะครับเพราะถ้างานนี้นะครับวันนี้เนี่ยพี่เบิร์ดก็มีเมนูที่เข้ากับวันวาเลนไทน์มาให้น้องพอด้วยครับ
จริงเหรอครับ
จริงครับ
ไปดูกันเลยไหม
ไปอยู่เลยครับ
มาแล้ว กิจกรรม Little Cook Little Photo สำหรับเดือนนี้มาในหัวข้อ ติดตามกติกาการร่วมสนุกได้ทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ลิตเติ้ลคุกไทยแลนด์ พร้อมลุ้นรางวัลสุดพิเศษผ้ากันเปื้อนสุดน่ารัก ชุดเจ้าชายเจ้าหญิง ส่วนรายชื่อผู้โชคดี สามารถตรวจสอบและติดต่อรับของรางวัลได้ทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ลิตเติ้ลคุกไทยแลนด์ ได้เลยค่ะ ช่วงห้องครัวตัวน้อย
อยู่กับพวกเราสองคนนะครับในช่วงห้องครัวตัวน้อยครับและคุณครูที่อยู่กับพวกเราในวันนี้นะครับก็คือคุณครูปลานั่นเองสวัสดีคร
ห้องครัวตัวน้อยครับ
ค่ะ สัวัสดีค่ะ
บ อ่าแล้ววันนี้ครับน้องพอสเราก็จะมาทำเมนูที่เข้ากับวันวาเลนไทน์มากครับน้องพอสนั่นคือเมนูอะไรครับ
ถูกต้องครับ เมนูดอกกุหลาบทอดกระเทียมพริกไทยนั่นเองครับ
อ่าใช่เลยครับน้องพอสเรียกได้ว่าน่าทานมากแล้วก็เข้ากับวาเลนไทน์ด้วยเฮ้ยไม่ใช่ครับน้องพอสวันนี้จะมาทำเมนูอะไรกันครับคุณครู
ถูกต้อง
มาการองหัวใจค่ะ
อ่าโอเคมาการองหัวใจนะครับถ้าอย่างนั้นนะเราก็ไปดูวัตถุดิบกันเลย อ่าเราก็ได้ดูวัตถุดิบกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับงั้นเรามาเริ่มลงมือทำขั้นตอนแรกดีกว่าครับคุณครู
ครับมา
ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ในการทำมาการองหัวใจนะคะ ก็จะมี almond powder นะคะ หรือแอลมอนด์บดของเรานะคะ
ครับ
ก็ร่อนรวมกันกับตัวไอซิ่งค่ะ
ครับ
อ่าโอเคครับ
อ่า พักส่วนผสมนี้ไว้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาตีในส่วนของเมอแรงหรือไข่ขาวนะคะ
ครับ
เติมไข่ขาวลงไปเลยในโถผสมนะคะ เปิดเครื่องค่ะ ใช้หัวตีตะกร้อค่ะ จะทยอยเติมน้ำตาลทรายลงไปนะคะ
ครับ
เราก็จะรอส่วนผสม ให้ตั้งยอดนะคะ แต่ระหว่างนี้ก็คือวันนี้เราจะทำมาการองอะไรคะ
ไอ
หัวใจ
อ้าวหัวใจ
อ่า เพราะฉะนั้นเราจะต้องใส่สี
สีชมพู
สีชมพูลงไปนะคะ ค่ะ ใส่ตอนขั้นตอนนี้เลยนะคะ ใส่ลงไปนิดเดียวค่ะ ดูสีไหมคะ เป็นสีชมพูไหมคะ
อ๋อ
เป็นสียัง
อ่า
สีชมพูเลย
อ่าโอเค
ค่ะน่าละค่ะ ตีจนกระทั่งส่วนผสมตั้งยอดนะคะ เสร็จแล้วเห็นส่วนผสมไหมคะ เมอแรงเราเริ่มขึ้นเงาแล้วนะคะ
อ่าครับ
อ่า
อ๋อครับ
เห็นไหมคะ เห็นเงาแล้วก็ปริมาณเพิ่มขึ้นนะคะ เห็นลายตะกร้อชัดเจนนะคะ เราปิดเครื่องเลยค่ะ
ครับ
เห็นไหม
อ๋อตั้ง
อ่
อ่าเป็นแบบว่า
ยอดแล้วเป็นฟูขึ้นมา
า
เป็นห้อย
ใช
เลย
ลงมาเป็นตัววี
่ ค่ะ
โอเค
เสร็จแล้วพอเราได้ส่วนของเมอแรงนะคะ หรือส่วนของไข่ขาว
ครับ
เราก็จะมาเติมส่วนของแอลมอนด์กับตัวไอซิ่งที่เราผสมไว้เมื่อกี้ค่ะ
ครับ
แต่เราจะแบ่งเติมสักสามครั้งนะคะ
อืม สามครั้งนะครับ
อ่า ส่วนใหญ่เขาจะบอกว่าทำยากกันนะคะ เพราะอะไรคะ
ครับ
เวลาทำมาแล้วเขาไม่มี skirt หรือไม่มีขา นั่นขึ้นอยู่กับการผสมตอนนี้ด้วยนะคะอ่า
อืมครับ
อ๋อครับ
เดี๋ยวเติมมาเดี๋ยวครูผสมให้ดูก่อนหนึ่งรอบนะคะ อ่า
อ่า
เติมมาเลยอีกอีก
อีกสักทีแล้วกัน
จะอร่อยหรือไม่อร่อยนี่ก็อยู่ที่ขั้นตอนนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ เราก็ใช้วิธีการคนแล้วปาดนะคะ คนแล้วปาด อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อ่า แล้วก็เติมส่วนผสมต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งหมดเลยค่ะ นั่นแหละค่ะ
สอง อุ้ยไม่หมดในสามครั้งแน่เลย
อ่า ไม่เป็นไรค่ะ
อีกอีกทีนึงกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครั้งสุดท้ายแล้ว
เทหมดเลยค่ะ อ่า
อ่าโอเคครับ
พอรอบสุดท้ายเขาจะเริ่มหนืดมากแล้วค่ะ
ใช่ครับ
ครับ
อ่า เห็นไหมคะ เดี๋ยว เดี๋ยวครูช่วยนะคะ
โอ้ย
<laughs> ค่ะ ส่วนผสมเข้ากันยังคะ
อ่าเออ
เข้าแล้ว
อ่
โอเคแล้วฮะ
ครับเป็นสีชมพูหมดเลย
าเข้าแล้วเป็นสีชมพู
อันนี้คือตัวเนื้อใช่ไหมครับข้างบนหรือข้างล่าง
ใช่ค่ะตัวเปลือกมาการองค่ะเขาเรียกเปลือกมาการองนะคะ
อ่าโอเค
อ่า จะได้ส่วนผสมแบบนี้นะคะ
อืม
อ่า เสร็จแล้วเราจะเอาส่วนผสมที่ได้ใส่ถุงบีบนะคะ
ครับ
แล้วก็บีบลงบนแผ่นรองมาการองนะคะ
อืมโอเคครับ
ค่ะ
ในช่วงหน้ามาดูกันว่า chef ปลา น้องเพิร์ดและน้องพอสจะมีวิธีตกแต่งมาการองอย่างไร แต่ตอนนี้ไปพบกับน้องเบลในช่วงอาเซียนยัมมี่กันก่อนนะครับช่วงอาเซียนยัมมี่
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงอาเซียนยัมมี่กับน้องเบลกัญญนัทค่ะ วันนี้น้องเบลจะพาเพื่อนๆ ไปเจาะลึกกับเมนูยอดนิยมของประเทศเวียดนาม ที่เพื่อนๆได้ยินแล้วต้องร้องอ๋ออย่างแน่นอน ส่วนจะเป็นเมนูอะไรนั้น เราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ เมนูที่เพื่อนๆจะต้องร้องอ๋อ ก็คือเมนูแหนมเนืองนั่นเองค่ะ ที่ว่าต้องร้องอ๋อ เพราะเป็นเมนูที่คนไทยรู้จักกันดี มีขายทั่วไปค่ะ แต่ความแตกต่างระหว่างแหนมเนืองในไทย กับต้นตำรับของประเทศเวียดนาม ก็คือของเวียดนามจะหั่นเป็นหมูชิ้นเล็กๆกว่า ส่วนน้ำจิ้มก็จะใสและรสชาติออกเปรี้ยวหวานมากกว่าบ้านเรานั่นเองค่ะ น่าทานมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ และก่อนที่จะลากันไปในวันนี้ น้องเบลก็มีคำศัพท์จากประเทศเวียดนามมาฝากกันค่ะ นี่คำศัพท์ภาษาเวียดนามในวันนี้ น้องเบลขอเสนอคำว่า จัว ซึ่งแปลว่าเปรี้ยวนั่นเองค่ะ ทบทวนกันอีกครั้งนะคะ จัว เปรี้ยวค่ะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของช่วงอาเซียนยัมมี่กับน้องเบลกัญญาณัทแล้ว พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
กลับมาอยู่กับพวกเรานะครับในช่วงห้องครัวตัวน้อยครับอ่าตอนนี้นะครับเราก็จะมาทำขั้นตอนต่อไปกันแล้วนะครับโอเคงั้นเรามาเริ่มเลยครับคุณครู
ห้องครัวตัวน้อยครับ
ค่ะ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นตัว white chocolate ganache นะคะ ก็คือไส้ของมาการอง แล้วก็เริ่มต้นจากการทำ white chocolate ganache ก็คือเอาส่วนของวิปปิ้งครีมนะคะ
ครับ
ใส่หม้อแล้วก็ตั้งไฟให้เดือดนะคะ
ได้ครับ
แล้วก็มาเทใส่ในชาม white chocolate ที่เราเตรียมไว้นะคะ
เอาเทมาเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
อ่าโอเคครับอ๋อครับ
เห็นไหมง่ายๆค่ะ อ่าเขาจะเริ่มละลาย แล้วเดี๋ยวเราจะคนเข้ากันให้เนียนนะคะ
ได้ครับ
อ่า อ่า นั่นแหละค่ะ เสร็จแล้วเราทำเราอยากเป็นไส้ที่มีกลิ่นกุหลาบด้วยไหมคะวันนี้เราก็จะมีกลิ่นกุหลาบใส่เข้าไปเล็กน้อยนะคะ
ครับ อ่าครับ
อ่า
โอเคเลย
ค่ะ นิดเดียวนะคะ
ประมาณนี้ไหมครับกลิ่นหรือว่าต้องมากกว่านี้หน่อย
อ่า พอละค่ะ แค่นั้นค่ะ เพราะส่วนผสมเรานิดเดียวเองค่ะวันนี้ ค่ะ แล้วก็อยากได้สีชมพูใส่สีเจลเข้าไปเล็กน้อยนะคะ
โอเคครับ
โอเค เติมได้เลยค่ะอ่า
วันนี้นะฮะ
ค่ะ เติมเลยค่ะ เห็นไหมคะ ใส่นิดเดียวเอง เราก็จะได้ไส้ที่เป็นกานาชนะคะ
ครับก็คือมีทั้งกลิ่นแล้วก็มีสีด้วย
ใช่ พอส่วนผสมละลายเข้ากันแล้ว เติมสีเติมกลิ่นเรียบร้อยแล้วเราจะเอากานาชที่ได้นะคะ
ครับ
ไปแช่ตู้เย็นไว้ช่องธรรมดาค่ะให้เขาเริ่มเซตตัวก่อน
ครับ
เวลาเราบีบใส่เปลือกมาการองจะได้ไม่ไหลนะคะ
อ่า
อ่าโอเค
อ่าโอเคครับ
เดี๋ยวเราไปแช่ในตู้เย็นก่อนนะคะ
อืม
เราจะมาทำในส่วนของไส้ราสเบอร์รี่แยมกันนะคะก็
ครับ โอเคครับ
เริ่มต้นจากใส่ตัวราสเบอร์รี่เพียวเลก่อนนะคะ
อ่า
อ่า แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ
ครับ
แล้วก็เปิดไฟตั้งให้เขาเดือดแล้วค่อยยกลงมาแล้วใส่เจลาตินทีหลังนะคะ
ได้ครับ
ก็ตั้งไปประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะ ให้น้ำตาลทรายพอละลายก็พอนะคะ เพราะเดี๋ยวเรา
โอเคครับ
ครับ
จะใส่เจลาตินเข้าไป
ได้ครับ
อุณหภูมิจะต้องไม่เกินเท่าไหร่คะ
เกินแปดสิบ
แปด
ใช
องศาควรจะอ่ยู่ที่
สิบ
ค่ะ
หกสิบถึงเจ็ดสิบ
ใช่ค่ะ เจลาตินก่อนใช้ทำไงคะ
เอ่อแช่น้ำเย็น
แช่น้ำเย็นครับ
อ่า ตอนนี้เราใส่เข้าไปได้แล้ว
อ่าเขาก็จะเป็นแบบนี้โอเคครับทั้งหมดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ อ่า แล้วก็คนให้เขาละลาย
โอเคไหมครับ
อ่า ง่ายมากเห็นไหมคะ แค่นี้เราได้ไส้ราสเบอร์รี่แล้ว แต่เราใช้ตอนนี้ได้ไหมคะ
อ่าโอเค ยังไม่ได้
ยังไม่ได้ เพราะว่ามันเหลวค่ะ
เขาจะเหลวโอเคฮะ
เราต้องไปแช่เย็นเหมือนเดิม
ครับ โอเค
เราค่อยมาใส่ไส้กันนะคะ
โอเคได้ครับ
ค่ะ
อ่าหลังจากอบเรียบร้อยแล้วนะครับหน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นี่แบบนี้เลย โอเคครับเราจะมาทำอะไรต่อครับคุณครู
ก็เราก็จะมาใส่ไส้กันนะคะเมื่อกี้เราเตรียมไส้
ครับ
white chocolate ที่เป็นกลิ่นกุหลาบไว้แล้วนะคะ
ครับ
แบบนี้นะคะ เราก็จะมาใส่ในถุงบีบ แล้วก็ใส่หัวบีบเหมือนที่เราบีบตัวมันเมื่อกี้นะคะเพื่อที่จะมาใส่
ครับ อืม
อีกตัวหนึ่งก็คือตัวราสเบอร์รี่แยม เราก็จะมาใส่ถุงแบบนี้เหมือนกันนะคะ
ครับ
เพื่อที่จะใส่ข้างในให้มีรสชาติรสเปรี้ยวๆนะคะ
อืม ครับ ครับ
จะได้ไม่หวานมากค่ะ อ่า เดี๋ยวครูใส่ให้ดูนะคะ วิธีการบีบก็คือบีบรอบนอกนะคะ
อืม
อ่า แค่นี้
อาครับ
แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะใส่ไส้ ใส่ความเปรี้ยวเข้าไปตรงกลาง เห็นไหมคะ
อ๋อแบบนี้โอเคครับ
อ่า เสร็จแล้วเราก็จะเอาอีกฝาหนึ่งมาประกบ
โอเคก็คือต้องเป็นฝาที่เป็นคู่ของเขาด้วยนะครับ
อ่า ใช่ ที่ขนาดเท่ากันค่ะอ่า
ครับ
ลุยเลยค่ะ บีบเลยค่ะ เว้นตรงกลางไว้ค่ะ อ่า โอเค
อา
แล้วก็
อาอืม
ใส่ ใส่ไส้ราสเบอร์รี่ตรงกลางนะคะ แล้วก็ประกบอีกฝาหนึ่งที่ขนาดเท่ากันค่ะ ถ้าเราอยากใส่ไส้เลมอนหรือใส่ไส้สตรอเบอรี่อย่างนี้ก็ได้นะคะ
ครับ
ให้มีหลากหลายรสชาติ
อ๋อก็คือเปลี่ยนได้เลยเนาะตามที่เราชอบเลย
ใช่ค่ะใส่ไส้ข้างในอะค่ะ
อาโอเคครับเรียบร้อยแล้วครับ
โอเคค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะเอาส่วนตัวมาการองที่ได้ค่ะ ไปแช่เย็นก่อน
ครับ อา
เพื่อให้เขาตัวไวท์ช็อกโกแลตเราแข็งนิดนึงอ่าแล้วก็เสร็จแล้วก็คือถ้าเราจะทำให้มีสีสวยๆ
โอเคครับ
เราจะใช้ตัวสีนี้นะคะก็คือปัด
ครับ
เห็นไหมคะ เขาจะเงางามขึ้นมา
อ๋อเขาก็จะมีวิ้งๆนิดหนึ่ง่
ใช
แล้วตัวนี้นี่เราทานได้ใช่ไหมครับ
ทานได้ค่ะ เป็นสำหรับใช้กับอาหารนะคะ
อาโอเคครับ
ค่ะ อ่า อย่างนั้นก็ได้ค่ะ เห็นไหมคะ ค่ะ แล้วก็ไปแช่เย็นก็พร้อมเสิร์ฟได้
อานี่นะครับแล้วก็ไปแช่ตู้เย็นมาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มาจัดจานเลยดีกว่าเนาะโอเค
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยววางชั้นสวยๆนะคะ ก็วางไปรอบๆเลยนะคะ เป็นทานคู่กับน้ำชายามบ่ายก็ได้นะคะ
อ๋อโอเคครับอาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูมาการองหัวใจของพวกเรานะครับเดี๋ยวเราเอาให้เพื่อนๆดูชัดๆแล้วกันนะครับนี่เลยนี่
ค่ะ
อาเป็นไงบ้างครับกับมาการองหัวใจต้อนรับวันแห่งความรักแบบนี้
ใช่ครับนี่เหมาะวันวาเลนไทน์มากๆเลยแหมถ้าไม่ขายเพื่อนน่าจะได้กำไร
อะไรนะ ฮะ
เราน่าจะ ขอบคุณคุณครูกันได้แล้ว
อ๋อโอเคครับถ้าอย่างนั้นนะครับวันนี้เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณคุณครูมากเลยนะครับที่มาสอนเราทำเมนูน่ารักน่าทานแบบนี้นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
และสำหรับตอนนี้นะครับความรู้รอบครัวดีๆก็รออยู่แล้วครับในช่วง
Cooking Tips
Cooking
ช่วง Cooking Tips เด็กๆถึงแล้วละจ้ะหยิบกระเป๋าของตัวเองแล้วรีบลงมาเข้าแถวได้เลยนะ ตื่นได้แล้วพอถึงแล้ว พอถึงแล้วเหรอหอยง่วงจังเลย เอาละจ้ะเด็กๆหิวกันหรือยังเอ่ยเดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆจับคู่กับเพื่อนเพื่อทำกับข้าวนะจ๊ะอ๋อของกินเย่เย่วิกเตอร์เดี๋ยวคู่กับพอสนะ อ้าวไม่ง่วงนอนแล้วเหรอพอส ไม่ดิใครบอกแหละว่าพอสง่วงน่ะ เออคู่กับพอสมีหวังอดกินแน่ๆเลย หอยเซ็งเลยเอาที่สบายใจแล้วกัน โอเคจ้าเด็กๆเดี๋ยวพวกเราเดินไปรับวัตถุดิบทำอาหารจากพี่เจ้าหน้าที่เขาได้เลยนะจ๊ะ
สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้พี่จะให้เด็กๆลองทำอาหารเมื่อเราอยู่ในป่ากันนะครับ
โอ้ยเอานะเอานะจับคู่เรียบร้อยแล้วครับคุณครไหมล่ะเนี่ยพอสได้ดิสบายมากเดี๋ยววิกเตอร์เตรียมของส่วนที่เหลือเดี๋ยวพอสโชว์ฝีมือเองระดับพิธีกร
แล้วครับคุณครู
Little Cook แล้วสบายมากเลย ว้าวข้าวสุกแล้วเป็นไงล่ะน่ากินใช่ไหมล่ะข้าวน่ากินจังเลยพอสแน่นอนสิบอกแล้วไงว่าทำได้นะเฮ้ยไม่ค่อยเลย โอ๊ยพอสเราว่าข้าวที่พอสหุงน่ะมันไม่สุกนะอ๋อไหนไหน เฮ้ยจริงด้วยอ่ะว่าตอนพอสหุงข้าวน่ะใส่น้ำน้อยไปแน่ๆเลย เฮ้ยทำไงดีล่ะพี่ครับพอหุงข้าวสุกๆดิบๆมาครับจะทำยังไงดีอะไรอ่ะอย่ามาโทษเราคนเดียวสิ
ไม่เป็นไรครับน้องๆ ไม่ต้องเถียงกัน พี่มีวิธีแก้ง่ายๆ แค่ละลายน้ำเกลือแล้วไปพรมลงบนฝาหม้อ โดยต้องปิดฝาหม้อให้สนิทสัก สิบถึงสิบห้า นาที แค่เนี้ยก็จะได้ข้าวสวยที่น่าทานแล้วล่ะครับ
อ๋อแค่นี้เองสบายมาก เออพอสเราว่าคราวนี้เราหุงเองดีกว่านะหอยเซ็งเลยพอสเอาไว้คราวหลังก็แล้วกันนะถ้าให้พอสทำอีกสงสัยวันนี้เราคงจะไม่ได้กินข้าวแน่ๆเอาที่สบายใจแล้วกันสำหรับเคล็ดลับดีๆแบบนี้เพื่อนๆก็ลองนำไปใช้กันดูนะครับ
อ่าเป็นบ้างครับน้องพอสกับเมนูมักกะรองรูปหัวใจของเราอร่อยไหมครับ
อร่อยมากเลยครับพี่เพิร์ทสุดยอดมาก
แล้วน้องพอสเห็นมักกะรองหรือว่าที่อยู่ในตู้เย็นไหมครับ
ในตู้เย็นเหรอครับ ไม่มีนะครับเพราะไม่เจอเลยครับ
กินไปใช่ไหมอ่าปากเจ๊ไหนดูสิ
ว่าไม่มี โอ๊ยโอ๊ย
ไม่มีร่องรอยมาของมักกะรองไม่ได้กินจริงๆเหรอ
ไม่มีสิครับมองโลกในแง่ดีหน่อยสิพี่เพิร์ท
นี่มันจะหายไปไหนนะ
ฮัลโหลครับ อ๋อได้รับของแล้วชอบของมากเลยอ๋อลองรีวิวของให้แล้วด้วยอ๋อขอบคุณมากเลยครับแหมชอบมากเลยจะเอาเพิ่มเหรอครับแต่อันนี้แพงหน่อยนะครับ แพงหน่อยนะเพราะว่าของใกล้จะหมดแล้วอ๋อเจอกันที่เดิมนะครับโอเคครับดีมาก
ทำอะไรครับน้องพอด
ไม่มีอะไรครับพี่เพิร์ทอะไรไม่มี
มันบอกล้างมือก่อนแล้วกันเนาะ
โอเคครับ
สำหรับวันนี้นะครับก็หมดเวลาของพวกเราสองคนแล้วนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณสถานที่สวยๆแบบนี้ด้วยนะครับกับในช็อปแกรนด์พระรามเก้าเนี่ยนะครับแล้วก็มาเจอกับพวกเราสองคนได้ใหม่นะครับในรายการ Little Cook กุ๊กตัวน้อยรายการทำอาหาร
Little Cook กุ๊กตัวน้อย ที่ให้มากกว่าความอร่อยครับ
ตามเวลาและช่องทางการออกอากาศที่ขึ้นบนหน้าจอเลยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ย
สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย
อ่ะพอดไปก่อนนะครับพอดมีธุระพอดีเลยอ๋อเจอกันที่เดิมนะครับ
ไปไหนครับน้องพอด เดี๋ยวครับไปไหนครับน้องพอดกลับมาก่อน
โอ้ยโอ้ย
ตกลงมากำลังพี่ไว้อยู่ไหนครับ
พอดจะไปรู้ไหมก็บอกไม่ได้กินเนี่ยดูป่ะ ไม่มีเห็นไหมพอดไปนะ
อ่าเจ็บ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  อ่าเป็นบ้างครับกับมากระรองแห่งหัวมากระรองแห่งหัวใจทุยมากระรองหัวใจแห่งหัว